ถนนพระราม2ปิดการจราจรฝั่งขาเข้าและขาออกที่จุดกลับรถใต้สะพานข้ามทางรถไฟกิโลเมตรที่ 18 เพื่อปูพื้นผิวทางชั้นบนสุดของถนน สวัสดีครับ คลิปนี้ Anews Time นำทุกท่านมาติดตามข่าวเกี่ยวกับการจราจร แขวงทางหลวงสมุทรสาครสำนักงานทางหลวงที่ 13 กรุงเทพมหานคร โดยโครงการปรับปรุงทางหลวงหมายเลข 35 หรือถนนพระราม 2 ตอนทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนถึงเอกชัยตอน 3 ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ 17 บวก 400 ถึงหลักกิโลเมตรที่ 21 บวก 500 จะดำเนินการปูผิวทางชั้นบนสุดของถนน บริเวณใต้สะพานข้ามทางรถไฟบนทางหลวงหมายเลข 35 หรือถนนพระราม 2 จึงมีความจำเป็นต้องปิดการจราจรตามวันและเวลาดังนี้ วันที่ 2-3 พฤษภาคม 2563 เวลา 8:30 น.ถึง 20:30 น.ปิดทิศทางการกลับรถฝั่งขาเข้าจังหวัดสมุทรสาคร และช่วงวันที่ 4 ถึง 5 พฤษภาคม 2563 เวลา 8:30 น.ถึง 20:30 น.ปิดการจราจรในฝั่งทิศทางกลับรถขาเข้ากรุงเทพมหานคร ครับและนี่ก็เป็นประชาสัมพันธ์จากแขวงทางหลวงจังหวัดสมุทรสาครสำนักงานทางหลวงที่ 13 กรุงเทพมหานคร ซึ่งทาง Anews Time ได้นำมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนที่จำเป็นต้องเดินทางไปเส้นถนนพระราม 2 นะครับ ได้รับทราบการปิดเส้นทางการจราจรในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ 2 และ 3 พฤษภาคมเวลา 8:30 นถึง 2 ทุ่มครึ่งท่านใดที่เดินทางมุ่งหน้าขึ้นมาจากภาคใต้นะครับ ก็ให้ใช้เส้นทางเลี่ยงเข้าเส้นเอกชัยแทนนะครับ เพราะว่าตรงสะพานข้ามทางรถไฟเนี่ยจะทำการปูพื้นผิวถนนชั้นบนสุดนะครับ ส่วนวันที่ 4 และ 5 พฤษภานะครับ จันทร์อังคารเวลา 8:30 นถึง 2 ทุ่มครึ่งเช่นกันนะครับ จะปิดการจราจรฝั่งขาออกจากกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านใดที่จะมุ่งหน้าไปจากกรุงเทพวันที่ 4 ที่ 5 ก็หลีกเลี่ยงถนนพระราม 2 นะครับ ก็ใช้เส้นทางลัดเอา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก Anews Time แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ